สวัสดีครับ ผมอายุธคาครับผม วันนี้ขอนำเสนอรถยอดนิยมอีกสักหนึ่งคันนะครับ กับแบรนด์ Honda คันนี้เป็น Honda City Type Z เกียร์ธรรมดา ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องหัวฉีด เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันกันนะครับ รถเป็นรถสีบรอนซ์เดิมโรงงานนะครับ บอดี้สวย หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ สภาพสีมีรอยแดดเลียบ้างเล็กน้อย โดยรวมยังเงา ริ้วรอยตามการใช้งาน เล็กน้อยนะครับผม ตามที่ท่านได้เห็นตามวิดีโอ ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ได้ไม่ถึงหมื่นโลนะครับผม นี่นะครับ เกียร์ธรรมดา เอาไปก็ขับขี่ใช้งานได้เลย ช่วงล่างเจ้าของเดิมเพิ่งทำสาเหตุที่ขายเปลี่ยนรถใหม่นะครับ คันนี้นะครับ เปิดให้ถูกๆเลยนะครับ ถูกกว่า iPhone สิบสี่ Pro Max ที่ออกมานะครับ เลือกเอานะครับ ว่าจะไปซื้อ iPhone ใช้ หรือจะมาซื้อรถยนต์นะครับผม นี่นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ไปก็ได้หลายคน กันแดดกันฝน รถชนไม่เจ็บ ฝนตกไม่เปียก แดดออกไม่ร้อน ขี่เที่ยวต่างจังหวัดสบายๆ นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไป บอดี้สวย โครงสร้างสวย ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ ภายในเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงาน แผงประตูสภาพดีนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ส่วนใหญ่ City Type Z นะครับ ก็แผงประตูจะเละหมด คันนี้สภาพโคตรดีนะครับ กระจกเป็นระบบ manual นะครับ ไร้ปัญหากระจกไม่ลง ขึ้นลงได้แน่นอน เพราะใช้ระบบ manual ไม่มีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผม นี่นะครับ สวยงามกันนะครับ แผงประตูแผงประตูสวยทุกบานนะครับผม ภายในสะอาดสะอ้านนะครับผม นี่นะครับ เครื่องเป็นเครื่องหัวฉีด พวงมาลัยเป็น power นะครับผม แอร์เย็นฉ่ำมีกุญแจรีโมทนะครับ สามารถล็อกได้นะครับผม ประหยัดน้ำมันนะครับผมคันนี้ สิบห้าถึงสิบหกกิโลลิตรนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทฟังเสียงนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม อัตราเร่งดีนะครับ เหยียบตอบสนองได้ดีนะครับผม นี่นะครับ เครื่องนิ่งเงียบนะครับผม ราคาถูกกว่า iPhone สิบสี่ Pro Max แน่นอน นี่นะครับ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม ซอกเซิร์กเดิมสวยงามนะครับผม ใครหาเป็นรถคันแรกเอาไปขับขี่ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนขับขี่ใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับผม ปลอดภัยทุกระยะทางนะครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ราคาถูกกว่า iPhone นะครับผม นี่นะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายก็กว้างขวาง ใส่ของได้เยอะนะครับผม สายค้าขายตลาดนัดเล็กๆน้อยๆขนของได้ดีนะครับผม ประหยัดแม่ลงแม่แรงนี่นะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถ Honda City Type Z คันนี้แล้วนะครับ ภายในก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปกว้างขวางนั่งสบายดีนะครับผม เกียร์ใส่นิ่มนะครับผมขับขี่นิ่มเงียบนะครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่ราคาครึ่งแสนเท่านั้นนะครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนในตลาดขายห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นเราไม่สนนะครับเราขายแค่ครึ่งแสนนะครับห้าหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนอยากให้สวยเก็บสีนิดหน่อยถ้าไม่ซีเรียสใช้งานได้เลยนะครับผมเอาไปไม่ต้องซ่อมครับสีสันช่างมันนะครับตากดงตากแดดรอยถลอกปอกเปิกนิดๆหน่อยๆไม่น่าเกลียดครับผมรถอยู่พุทธมณฑลสายสองครับผมต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ